สวัสดีค่ะ พี่ปลาจากช่อง Healthy Fish สุขภาพดีพี่ปลานะคะ วันนี้พี่ปลาจะมานำเสนอในเรื่องของน้ำเต้าหู้ค่ะ น้ำเต้าหู้มีประโยชน์อะไรบ้าง เชิญชมคำตอบในคลิปนี้ได้เลยนะคะ น้ำเต้าหู้ มีประโยชน์เน้นๆนะคะ แล้วก็เด่นที่เครื่องด้วยค่ะ น้ำเต้าหู้หรือนมถั่วเหลือง เครื่องดื่มสุขภาพนะคะ มีประโยชน์เน้นๆในตัวเอง แล้วนะคะ ในบางเจ้าเขาจะใส่เครื่องด้วย โอ้โห ก็เด่นไม่ใช่ย่อยเลยค่ะ เครื่องดื่มที่ได้ทั้งสุขภาพ และยังดื่มได้อย่างดีสำหรับคนที่ทานมังสวิรัติหรือทานเจนะคะ อย่างน้ำเต้าหู้ใครๆก็รู้ว่ามีประโยชน์ ช่วยเสริมโปรตีน วันนี้นะคะ พี่ปลาจะมาเจาะลึกทั้งประโยชน์ของน้ำเต้าหู้ แล้วก็ธัญพืชที่ใส่มาในเครื่องดื่มด้วยค่ะ ประโยชน์ของน้ำเต้าหู้ ถั่วเหลืองที่คั้นออกมาแล้วต้มจนเป็นน้ำเต้าหู้ อุดมไปด้วยโปรตีน ที่คนแพ้นมวัวเนี่ยสามารถเลี่ยงมารับโปรตีนจากน้ำเต้าหู้ได้นะคะ อีกทั้งน้ำเต้าหู้ยังย่อยง่าย ไม่มีไขมัน ดื่มแล้วเราจะรู้สึกอิ่มแบบไม่แน่นท้องค่ะ รวมทั้งประโยชน์จากน้ำเต้าหู้ที่กำลังจะนำเสนอเนี่ย อื้อหือ ถ้ารู้แล้วนะคะ จะบอกเลยว่ามันสุดยอดมากๆเลยค่ะ มาดูประโยชน์ของน้ำเต้าหู้กันนะคะว่ามีอะไรบ้าง หนึ่ง ช่วยให้ผิวพรรณดีค่ะ อยากจะบอกนะคะว่า ในนมถั่วเหลืองหรือน้ำเต้าหู้เนี่ยเขาจะมีฮอร์โมนเอสโตรเจน ซึ่งเป็นฮอร์โมนในเพศหญิง หากรับประทานเข้าไปก็จะทำให้ผิวของเรานี้ใสและสวยละเอียด เหมาะกับคนทุกเพศทุกวัยที่อยากมีผิวพรรณดี โดยเฉพาะผู้หญิงวัยหมดประจำเดือนนะคะ ที่จะมีปริมาณของฮอร์โมนเอสโตรเจนน้อยลง สอง น้ำเต้าหู้ ลดอัตราเสี่ยงของภาวะไขมันตันในเส้นเลือด เนื่องจากมีส่วนในการลดระดับคอเลสเตอรอลชนิดไม่ดีในร่างกาย และยังสามารถลดระดับไตรกลีเซอไรด์หรือกรดไขมันตามเส้นเลือดและหลอดเลือดได้ดี ลดอัตราเสี่ยงภาวะไขมันอุดตันในกลุ่มผู้ป่วยที่มีระดับไขมันในร่างกายสูง หรือผู้ที่เป็นโรคอ้วน สาม ประโยชน์ของน้ำเต้าหู้นะคะ เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการลดความอ้วนเลยค่ะ ในนมถั่วเหลืองจะมีไฟเบอร์และโปรตีนสูง เมื่อดื่มเข้าไปเพียงหนึ่งแก้ว อยากจะบอกเลยนะคะว่าทำให้อยู่ท้อง แล้วก็ทำให้เราอยากอาหารลดลงด้วยค่ะ สี่ น้ำเต้าหู้ก็จะมีสารต้านอนุมูลอิสระ ซึ่งจากงานวิจัยนี้พบว่าจะมีสารไอโซฟลาโวน ในนมถั่วเหลืองหรือน้ำเต้าหู้นี่นะคะ สามารถต้านมะเร็งได้ โดยเฉพาะมะเร็งเกี่ยวกับระบบสืบพันธุ์ เช่น มะเร็งต่อมลูกหมาก มะเร็งปากมดลูก ห้า ประโยชน์ของน้ำเต้าหู้ช่วยป้องกันโรคกระดูกพรุน โดยเฉพาะนะคะ น้ำเต้าหู้มีปริมาณแคลเซียมสูง ทำให้มวลกระดูกหนาขึ้น น้ำเต้าหู้ก็ยังมีส่วนในการช่วยลดปริมาณการละลายแคลเซียม และช่วยลดภาวะกระดูกพรุนได้ดีด้วยนะคะ อีกทั้งวิตามินอื่นๆ ก็ยังเป็นส่วนสำคัญในการซ่อมแซมกระดูกและฟันอีกด้วย หก เสริมสร้างระบบประสาทและป้องกันโรคนิ่ว เรซิทินในน้ำเต้าหู้นะคะ ถือเป็นสารสำคัญที่มีผลต่อการทำงานของระบบประสาทและสมอง ช่วยเพิ่มการเรียนรู้และการจดจำในวัยเด็กและวัยสูงอายุได้ นอกจากนั้นทำหน้าที่ลดไขมันในถุงน้ำดี และลดการจับตัวเป็นก้อนของน้ำดีค่ะ อันเป็นสาเหตุที่จะอาจจะทำให้เราเกิดความผิดปกติของไตได้ด้วยนะคะ เจ็ด แก้ปัญหาท้องผูก เชื่อไหมคะว่าน้ำเต้าหู้ประมาณร้อยกรัม ก็มีไฟเบอร์ที่เพียงพอที่จะกระตุ้นการขับถ่ายในร่างกาย โดยผู้ที่ท้องผูกเนี่ยควรจะดื่มน้ำเต้าหู้ในตอนเช้าเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการเคลื่อนตัวของกากอาหารในลำไส้ หากเป็นไปได้นะคะ ถ้าเราทำเองเนี่ย อาจจะทำให้ดีมากกว่า เพราะว่าเราทำเองมันใหม่ๆสดๆนะคะ แล้วเราก็เลือกคัดสรรถั่วที่ดีด้วย แปด น้ำเต้าหู้ช่วยลดระดับน้ำตาลในผู้ป่วยเบาหวาน มีการศึกษาค้นพบแล้วนะคะว่าการดื่มน้ำเต้าหู้จะช่วยลดระดับน้ำตาลในกลุ่มผู้ป่วยเบาหวานได้ แล้วก็บอกได้เลยนะคะว่ามีประโยชน์มาก แต่เดี๋ยวก่อนนะคะสำหรับใครที่ทานน้ำเต้าหู้แล้วใส่น้ำตาลมากๆ อันนั้นก็เป็นผลเสียนะคะ เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่าจะทำให้น้ำตาลในเลือดสูงขึ้นได้ค่ะ ดังนั้นเวลาที่เราทานอะไรเนี่ย โดยเฉพาะน้ำเต้าหู้นะคะ อย่าใส่น้ำตาลมากเกินไป ดีที่สุดถ้าทานได้ก็ใส่แค่เล็กน้อยเท่านั้น เก้า ประโยชน์ของน้ำเต้าหู้ ช่วยรักษาระดับฮอร์โมนให้คงที่ เป็นที่ทราบกันดีว่า ระดับฮอร์โมนในร่างกายมนุษย์นี้เปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลาค่ะ โดยเฉพาะฮอร์โมนของเพศหญิงในช่วงมีประจำเดือน ซึ่งจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือการแปรปรวนมากเลย ส่งผลต่ออารมณ์ ซึ่งสารอาหารในน้ำเต้าหู้จะเป็นอีกตัวหนึ่งนะคะ ที่ช่วยปรับสภาพฮอร์โมน ในช่วงมีประจำเดือนให้คงที่ ลดอาการไม่สบายตัว อาการหงุดหงิด อาการที่เรารู้สึกเลยว่ามันมีความผิดปกติในร่างกายได้เป็นอย่างดี อ่า คราวนี้เรามาดูกันเลยนะคะว่า ประโยชน์ของน้ำเต้าหู้เนี่ยมันมีมากมาย แล้วถ้าใครนะคะ ซื้อน้ำเต้าหู้ทรงเครื่อง ด้วยสารพัดธัญพืชแล้วเราก็ อื้อหือ คุณประโยชน์ก็จะยิ่งมากขึ้นอีกเลยค่ะ เรามาดูกันเลยนะคะว่าเราจะได้รับสารอาหารดีๆอะไรบ้าง หนึ่ง ถั่วเหลือง ถั่วเหลืองนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ในรูปของน้ำเต้าหู้ หรือนำไปต้มสุกแล้ว แล้วเรามานำมาใส่เป็นเครื่องนะคะ คุณประโยชน์และสารอาหารในถั่วเหลืองก็ยังครบถ้วนสมบูรณ์ดี ไม่ว่าจะเป็นโปรตีนที่สูงเทียบเท่าเนื้อสัตว์ วิตามินสารพัดชนิด เกลือแร่ กรดอะมิโนที่จำเป็นต่อร่างกาย ไฟเบอร์ แคลเซียม ฟอสฟอรัส และไขมันชนิดที่อิ่มตัวค่ะ สอง เม็ดแมงลัก อื้อหือ ใครที่อยากลดความอ้วน พอได้ยินชื่อนี้แล้วต้องยิ้มเลยใช่ไหมคะ อาจดื่มน้ำเต้าหู้ใส่เม็ดแมงลักก็ได้ เนื่องจากเม็ดแมงลักเป็นสมุนไพร ที่ช่วยขับคอเลสเตอรอลไม่ดีออกจากร่างกาย ช่วยให้ร่างกายดูดซึมน้ำตาลได้ช้าลง เป็นยาระบายอ่อนๆชนิดหนึ่ง อีกทั้งคุณสมบัติพองตัวได้ของเม็ดแมงลัก ยังช่วยให้รู้สึกอิ่ม ที่สำคัญนะคะ เม็ดแมงลักยังปราศจากคอเลสเตอรอลอีกด้วยค่ะ สาม ลูกเดือย ลูกเดือยมีฤทธิ์เป็นยาเย็น ช่วยบำรุงกำลัง บำรุงปอด ตับ ไต ม้าม มีสรรพคุณทางด้าน ขับปัสสาวะ ขับเสมหะ แก้ไข้ แก้ท้องเสีย หล่อลื่นกระเพาะอาหารและลำไส้ แก้ปัญหาทางเดินหายใจ ไขข้อ บรรเทาอาการเหน็บชา แก้อาการชักกระตุก ลดอาการบวมน้ำ รักษาอาการปอดอ่อนแอแล้วก็เป็นเลือด รักษาฝีที่ลำไส้ แก้อาการร้อนในแล้วก็กระหายน้ำ สี่ ถั่วแดง ถั่วแดงอุดมไปด้วยโปรตีนและคุณค่าทางอาหารสูง ไม่ต่างจากถั่วชนิดอื่นๆค่ะ มีคุณสมบัติในการช่วยชะลอการดูดซึมน้ำตาลในเลือด คราวนี้ก็ดีต่อผู้ป่วยเบาหวาน แถมยังช่วยลดน้ำหนักได้ด้วยนะคะ ห้า แปะก๊วย สมุนไพรจากเมืองจีนชนิดนี้ นิยมนำมาใส่เป็นเครื่องในน้ำเต้าหู้ด้วยนะคะ โดยแปะก๊วยสามารถช่วยลดระดับคอเลสเตอรอล ป้องกันเซลล์จากอนุมูลอิสระ ป้องกันเซลล์ถูกทำลาย มีวิตามินและแร่ธาตุสูง แคลอรี่ต่ำ บำรุงสมอง เสริมสมรรถภาพทางเพศ อีกทั้งยังช่วยบรรเทาอาการในผู้หญิงด้วยนะคะ คือในวัยที่ หมดประจำเดือนนะคะ อาจจะมีอาการหงุดหงิดง่าย หก เม็ดบัว เม็ดบัวเป็นสมุนไพรที่ดีต่อคุณแม่ตั้งครรภ์นะคะ เป็นยาบำรุงครรภ์ได้ดี แล้วก็ไม่พบอันตรายจากการรับประทานเม็ดบัวค่ะ ดีมากเลยนะ บำรุงร่างกายแล้วก็อร่อยด้วยนะคะ เจ็ด งาดำ งาดำเป็นธัญพืชตัวท็อปๆเลยค่ะ ที่บรรดาคนรักสุขภาพคุ้นเคยกันดี เพราะงาดำมีแคลเซียมสูง ช่วยป้องกันโรคกระดูกพรุนได้ มีกรดไขมันชนิดที่ดีมาก แล้วก็บำรุงร่างกายได้หลายด้านเลยนะคะ อยากจะบอกเลย งาดำใส่อะไรก็อร่อย แล้วก็สุขภาพดีด้วยค่ะ แปด รากบัว ไม่ว่าจะเป็นรากบัวหรือเม็ดบัวก็มีคุณสมบัติในการช่วยบำรุงครรภ์ได้เช่นเดียวกัน อีกทั้งรากบัวยังอุดมไปด้วยไฟเบอร์ ว่าส่วนมากแล้วนะคะ รากบัวนี้ก็จะมาในรูปแบบของที่เชื่อมน้ำตาลมาแล้วอะ เราต้องระวังความหวานนะคะ เพราะว่าถ้าเราทานแบบเชื่อมมากๆเนี่ย ปัญหาที่เกิดขึ้นคืออะไรคะ น้ำตาลในเลือดสูงค่ะ เราต้องระวังจุดนี้ให้มากๆเลยนะคะ ข้อจำกัดของน้ำเต้าหู้ ข้อจำกัดนี้นะคะ ไม่ได้เป็นการจำกัดปริมาณการทาน แต่เป็นข้อจำกัดที่มีอยู่ในตัวของน้ำเต้าหู้เอง คือธรรมชาติของสารอาหารที่มาจากพืช ย่อมมีปริมาณที่น้อย แต่เราสามารถทานให้ได้มากและหลากหลายชนิดกัน น้ำเต้าหู้ก็เช่นกันนะคะ เนื่องจากว่าอาจจะมีปริมาณแคลเซียมที่น้อย เราจึงต้องรับประทานอาหารอย่างอื่นควบคู่กันไปด้วย เช่น ปลาทอดกรอบที่ทานได้ทั้งกระดูกเพื่อเพิ่มแคลเซียมค่ะ ผักใบเขียวอื่นๆ อย่างเช่นคะน้า ขึ้นช่าย กวางตุ้ง นอกจากนี้เราสามารถทานน้ำเต้าหู้ร่วมกับธัญพืชอื่นๆ เพื่อที่จะทำให้เรานี้ได้รับสารอาหารมากขึ้น อีกอย่างหนึ่งที่พี่ปลาจะบอกนะคะ ต่อให้สิ่งใดก็ตามที่มีประโยชน์มากๆ ในทุกครั้งที่พี่ปลาจะพูดก็คือ เราต้องรับประทานในปริมาณที่เหมาะสม แล้วทำไมคะ ไม่ใช่ต่อเนื่องยาวนานจนเกินไป จะต้องมีการเว้นช่วงบ้าง เพราะว่าอะไร เพราะทุกอย่างเนี่ยเมื่อเราทานมากๆจะมีการสะสมในร่างกายได้เช่นกันค่ะ และโดยเฉพาะที่เมื่อกี้ย้ำแล้วนะคะว่าน้ำเต้าหู้ที่มีการใส่น้ำตาลหรือน้ำหวานเติมลงไปมากเกินไป จะมีผลเสียโดยเฉพาะในผู้ป่วยเบาหวานนะคะ ข้อนี้เป็นข้อที่เราต้องระวังมากๆค่ะ คราวนี้นะคะ มาดูเลยค่ะ น้ำเต้าหู้กับผู้หญิง น้ำเต้าหู้นะคะ ดีกับสุขภาพโดยเฉพาะเมื่อกี้บอกแล้วนะคะ ในผู้หญิงวัยทอง หากมีการรับประทานน้ำเต้าหู้อยู่เสมอจะดีเลยค่ะ ช่วยลดอาการต่างๆของวัยนี้ ไม่ว่าจะเป็นอาการร้อนวูบวาบ ไขมันสูง อารมณ์ไม่ปกติ อย่างที่บอกแล้วนะคะว่าในน้ำเต้าหู้จะมีสารสำคัญอยู่ตัวหนึ่งคือ ไอโซฟลาโวน ซึ่งมีคุณสมบัติคล้ายกับฮอร์โมนเพศหญิงคือเอสโตรเจน ซึ่งก็จะช่วยลดความเสี่ยงของความแปรปรวนของอารมณ์ในวัยที่หมดประจำเดือนได้นะคะ เพราะฉะนั้นบอกเลยในผู้หญิงวัยหมดประจำเดือนควรทานน้ำเต้าหู้นะคะ แต่อย่าลืมต้องทานในปริมาณที่เหมาะสมค่ะ อย่างที่บอกนะคะว่าเห็นไหมคะ น้ำเต้าหู้ราคาหลักสิบ แต่ต้องบอกเลยว่าคุณภาพเขาหลักล้านเลยนะคะ เพราะฉะนั้นมาดูแลสุขภาพกัน ดื่มน้ำเต้าหู้กันนะคะ เพื่อให้เรามีสุขภาพที่ดี เตรียมโตเข้าสู่ผู้สูงอายุคุณภาพ ผู้สูงวัยคุณภาพ มาเป็นครอบครัวสุขภาพกับพี่ปลานะคะ เชื่อพี่ปลานะคะ สำหรับวันนี้นะคะ พี่ปลาก็ต้องกล่าวว่า ขอบพระคุณมากนะคะ ที่ติดตามชมคลิปนี้จนจบ ขอให้ทุกคนนะคะ มีสุขภาพดี อย่าลืมนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ กดติดตาม กดกระดิ่งช่อง Healthy Fish สุขภาพดีพี่ปลา เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่พี่ปลาจะลงทุกวันเลยนะคะ กดไลค์กดแชร์คลิปนี้เพื่อให้เกิดประโยชน์กับท่านอื่นๆ เตรียมโตเข้าสู่ผู้สูงอายุคุณภาพ ผู้สูงวัยคุณภาพกันนะคะ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพดี สุขภาพดีพี่ปลาจากช่อง Healthy Fish สุขภาพดีพี่ปลาค่ะ บ๊ายบาย จากช่อง Healthy Fish สุขภาพดีพี่ปลาค่ะ บ๊ายบาย